นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับของตัว rack ด้านบนนะครับ จะเห็น พื้นได้ชัดนะครับ พื้นอันนี้เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ข้อดีคือน้ำหนักเบาครับ ไม่ขึ้นสนิมนะฮะ แล้วก็พื้นนี่จะเรียบครับ เวลาขึ้นไป เดินไปยืนไปนั่งนี่ก็สบายครับ เดี๋ยวสวิงตัว ยางอะไหล่กับเครื่องปั่นไฟออกให้ดูนะครับ เนี่ย เวลาที่เราสวิงออกมาก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ ทั้งสองข้าง นี่ครับ นี่ครับวิธีการเอาขึ้นนะครับ ขึ้นฝั่งไหนก็ได้ครับ ขึ้นฝั่งไหนลงฝั่งไหนก็ได้ครับ ถ้าปกติก็จะขึ้นเอาหัวรถมาทางซ้ายนะครับ แต่อันนี้ถ้าอยากโชว์ท่อสวยๆก็เอามาขึ้นฝั่งนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ ไม่เจอกันนานนะครับ แต่กลับมาวันนี้นะครับ รถที่มารีวิวให้ดูนะครับ จัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนครับ ยิ่งใหญ่อลังการรอบคันเลยนะครับ นี้จัดทรงภายนอกที่ผมเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาไปทำงาน built-in ภายในครับ ที่คุณบอยบางแสนนะครับ อันนี้งานของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ตัวงานกันเลยครับ ที่ตัวรถครับ หัวจรวดครับ คันนี้ยกสูงมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จัดทรงภายนอกครับทำไปชุดใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะวิ่งไปทำภายในต่อนะครับ ที่คุณบอยที่บางแสนนะครับ อันนี้รายละเอียดคร่าวๆที่ทำเข้าไปนะครับ ก็มี rack หลังคาครับ เป็น rack สองตอนครับ แต่ว่าพื้นนี่เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้ครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็นั่งสบายครับ แล้วก็มีบันไดข้างนะครับ แล้วก็มีตัวเสริมบันไดข้างเพื่อใส่แผ่นแม็กแท็กนะครับที่เห็นอยู่ มีกันชนข้างนะครับ กันชนหน้า กันชนหลังบานสวิงยางอะไหล่นะครับ แล้วก็บานสวิงเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ rack ท้ายบรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ละจุดกันเลยครับ ตัวกันชนหน้าครับ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมครับ เอาของรถอื่นนะครับ แต่มาแปลงใส่ได้พอดีเลยครับ เป็นของโตโยต้าเหมือนกัน แต่ว่าเวลาใส่ก็ต้องแปลงขาให้ใส่ ให้ได้ระยะที่พอดีกับของรถตู้นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วครับ แล้วก็พร้อมสปอตไลท์ด้านหน้าด้วยนะครับ สองดวง เท่ๆครับ ส่วนด้านบนครับ ก็เป็น rack สองตอนนะครับ มีสปอตไลท์กลมสี่ดวงครับ แล้วก็ เป็นสปอตไลท์แบบบาร์ยาวอีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างก่อนครับ รอบๆตัว rack นะครับ อันนี้ก็มีเต็นท์ห้องน้ำครับ ตรงด้านนี้ ด้านหลังก็จะเป็น ถังน้ำมันสำรองครับ แต่อันนี้เอาไว้ใส่น้ำครับ เวลาใช้เวลาอาบ หรือว่าล้างของอะไรนะครับ ก็ด้านข้างรถนะครับ นอกจากตัวบันไดข้างที่ไว้ขึ้นรถนะครับ ก็จะมีตัวเสริมบันไดครับ เพื่อยึดแผ่นแม็กแท็กนะครับ ติดไว้ข้างรถครับ ไม่ต้องติดไว้ข้างบน rack นะครับ เวลาใช้ก็สามารถถอดใช้หยิบจับได้ง่ายนะครับ ส่วนตรงด้านล่างก็จะมีเป็นกันชนข้างครับ ไว้กันกระแทกนะครับ ไว้เหยียบปีนขึ้นได้ ไว้กันกระแทกได้นะฮะ นี่นะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเกาะ กับกันชนข้างขึ้นไปจนถึงรางน้ำด้านบนนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นบันไดดีไซน์ใหม่นะครับ เหล็กจะใช้ด้านสันหนาออกข้างนอกนะครับทำให้ตัวบันไดดูมีมิติ มากขึ้นนะครับดูดุดันมากขึ้นครับ ถ้าใครชอบทรงแบบดุๆหน่อยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีบานเกล็ดนะครับบานเกล็ดด้านนี้มีบานเกล็ดกับสน็อกเกิลครับ ฝั่งนู้นก็มีบานเกล็ดอีกข้างหนึ่งกันครับตำแหน่งเดียวกัน เดี๋ยวดูตรงด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ เป็นบานสวิงครับสำหรับใส่เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็น ยางอะไหล่นะครับ ส่วนท้ายสุดก็จะเป็นแหลกท้ายบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับ แหลกบรรทุกมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็จะยื่นมากกว่ารถคันอื่นที่เป็นปกติออกมาประมาณสิบเซนนะครับ เพราะว่ามีความกว้างของตัวเครื่องปั่นไฟออกมาด้วยนะครับ อันนี้เวลานั่นเราก็เปิดสวิงออกมาได้นะครับเพื่อที่ให้เปิดฝาท้ายได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตัวชุดแหลกบรรทุกมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช้ก็สามารถถอดเก็บได้ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอารถขึ้นให้ดูด้วยครับสาธิตวิธีการเอารถขึ้นให้ดูแล้วก็วิธีมัดนะครับ ส่วนด้านนี้ครับด้านล่างก็มีกันชนข้างครับ เหมือนกับข้างนู้นนะครับ ข้างนี้ก็ใช้เป็นบันไดเหยียบขึ้นรถได้เลยครับ แล้วก็เป็นตัวกันกระแทกได้ด้วยครับ เดี๋ยวสวิงตัว ยางอะไหล่กับเครื่องปั่นไฟออกให้ดูนะครับ เนี่ย เวลาที่เราสวิงออกมาก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับทั้งสองข้าง นี่ครับเครื่องปั่นไฟก็สวิงออกไปได้เลยครับจะมีตัว ดักอยู่นะครับเวลาเปิดออกมานะฮะ ก็จะไม่ชนนะครับออกมาได้แค่นี้ครับสุดแค่นี้ ไม่เข้าไปกระแทกตัวรถนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายได้ นี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องไป built-in ภายในอีกรอบครับที่คุณบอยบางแสนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนปิดครับก็เหมือนเดิม บานสวิงพับเข้าไปก็จะมีเป็นกรเป็นสลักล็อกนะครับ ก็จะเป็นเป็นบ่ารับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นสลักล็อก ตัวยางอะไหล่เหมือนกันครับ อันนี้ตรงตัวด้านหลังยางอะไหล่ก็จะมีตัวลูกยางนะครับไว้ค้ำ กันไม่ให้ตัวยางเนี่ยโยกคอนเวลาที่รถวิ่งนะครับ แล้วก็ รับน้ำหนักได้ครับคนขึ้นไปนั่งบนยางอะไหล่ได้เลยครับ เดี๋ยวให้จันโยสาธิตวิธีการ เอารถขึ้นให้ดูครับขั้นแรกก็ถอดตัวสะพานออกนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นเลยครับซุปเปอร์คัพครับ ของ เจ้าของรถเลยครับ พี่เต๋อไพรัตนะครับแห่งไพรัตจิวเวลรี่ครับใครมาเมืองจันทบุรีอยากได้จิวเวลรี่สวยๆสร้อยโกเมนสร้อยทองก็แนะนำมาที่นี่เลยนะครับ นี่ครับวิธีการเอาขึ้นนะครับ ขึ้นฝั่งไหนก็ได้ครับ ขึ้นฝั่งไหนลงฝั่งไหนก็ได้ครับ ถ้าปกติก็จะขึ้นเอาหัวรถมาทางซ้ายนะครับ แต่อันนี้ถ้าอยากโชว์ท่อสวยๆก็เอามาขึ้นฝั่งนี้ได้เลยครับ เวลาลงก็เดินหน้าลงได้ครับ ย้ายสะพานมาอีกฝั่งนะ นี่ครับขั้นแรกเราก็ มัดสายรัดไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วพอเราเข็นขึ้นมาก็ให้คล้องไว้ที่แฮนด์ข้างนึงนะครับ ให้ตัวรถเอียงทิ้งน้ำหนักลงมาข้างนี้นิดๆนะครับ รถก็จะสามารถอยู่ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยประคองก็สามารถมัดได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาไล่มัดที่เหลืออีกสามจุดนะครับ แล้วค่อยไล่ตึงไปทีละจุดนะครับ เนี่ยฮะ ก็สายรัดก็เน้นให้ใช้แบบ ที่เป็นผ้าเข็มขัดเหนียวๆหน่อยนะครับ อย่าใช้แบบไนล่อนนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ รับแรงดึงไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวพอดึงตึงๆ จะหนักนะครับ เราก็มาไล่คล้องให้ครบทั้งสี่ด้านก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไล่ให้ตึงนะครับ ทีละฝั่งนะครับ พอรถขึ้นเสร็จเราก็สามารถเก็บตัวสะพานขึ้นได้เลยนะครับ ก็มา เกาะไว้ข้างๆตัวถาดแหลกนะครับ แล้วก็วิธียึดก็คือเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับ ยึดสองจุดนะครับ หัวท้ายนะครับ แล้วก็ค่อยมาไล่ดึงเชือกนะครับที่เหลือ ค่อยๆไล่ดึงตึงไปทีละจุดนะครับ ถ้าเป็นเชือกแบบนี้จะสามารถใช้ดึงให้ตึงได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นแบบ กอกแกกนะครับ จะยากนิดนึงครับ บางที การคล้องเชือกการอะไรจะลำบากนิดนึงฮะ แต่แบบนี้สามารถดึงให้ตึงได้เลยครับ เวลาปลดก็แค่บีบตัวล็อก เชือกก็จะคลายออกได้เลยนะครับ สามารถไล่ให้ตึงได้ง่ายๆนะครับ ไล่ไปทีละจุดครับ ซ้ายทีขวาทีนะฮะ อันนี้พอรถขึ้น ครบก็ถ่ายดูเต็มๆกันอีกทีนะครับ อันนี้ตัวรถมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเห็นระยะนะครับ ระหว่างตัวรถนะครับยางอะไหล่แล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับ ก็เรียงต่อกันได้พอดีครับ ความยาวก็ ยื่นออกมาจากท้ายรถนะครับหนึ่งเมตรครับ ไม่เกินกฎหมายกำหนดครับ แล้วก็ไม่ใช่อุปกรณ์ติดตายถาวรนะครับ เวลาไม่ใช้ถอดออกได้นะครับ เวลาไปต่อทะเบียนไปอะไรพวกนี้นะครับ มีสัญญาณไฟส่องสว่างชัดเจนนะครับ ความยาวไม่ยืดเกินกฎหมายกำหนดและที่สำคัญไม่บังป้ายทะเบียนนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตำรวจนะครับ ที่ต้อง คำนึงถึงให้มากที่สุดก็คือการมัดรถนะครับ ให้แน่นหนานะครับ เชือกที่มัดควรใช้อย่างหนาหน่อยนะครับ ที่รับแรงดึงได้เยอะๆนะครับ อย่าไปใช้เชือกไนล่อนแบบที่ขายกันทั่วไปนะครับ บางทีมันมัดดึงแน่นๆแล้วมันไม่อยู่นะครับ ถ้ารถเราหล่นมาระหว่างบรรทุกนี่ จะเกิดความเสียหายได้หลายอย่างนะครับ นี่เป็น มุมมองทางด้านนี้ครับ ก็เห็นยางอะไหล่ ตัวรถนี่สามารถเอาขึ้นด้านไหนก็ได้นะครับ ถ้าอยากโชว์ท่อสวยๆก็เข็นขึ้นด้านนี้ได้เลยครับ ขึ้นด้านหนึ่งเวลาลงก็ย้ายสะพานมาลงอีกด้านหนึ่งนะครับไม่ต้องถอยหลังลงนะครับจะขึ้นลงด้านไหนได้เลยครับ อันนี้มุมมองด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นเต็มๆนะครับว่าที่ตัวรถมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับของตัวแหลกด้านบนนะครับจะเห็น พื้นได้ชัดนะครับพื้นอันนี้เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ข้อดีคือน้ำหนักเบาครับ ไม่ขึ้นสนิมนะฮะแล้วก็พื้นนี่จะเรียบครับเวลาขึ้นไป เดินไปยืนไปนั่งนี่ก็สบายครับ อันนี้เป็นภาพมุมบนของแหลกจากด้านหลังนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้มีแค่ออนนิ่งครับสามคูณสามติดอยู่อย่างเดียวนะครับ ตรงหน้าต่างฝั่งนี้ก็มีบานเกล็ดด้วยครับ บานเกล็ดนี่ติด ฝั่งไหนก็ได้นะครับติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ สั่งได้เลยนะครับ อยากติด ตำแหน่งไหนรุ่นไหนนะครับบานไหน สั่งตัดทำสีได้เลยครับ อันนี้ด้านท้ายก็จะเห็นนะครับมุมสูง มียางอะไหล่นะครับเครื่องปั่นไฟแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รายละเอียดตัวยึดแผ่นแม็กแท็กนะครับ ก็จะมีราวด้านหลังนะครับเป็นเหล็กคู่วิ่งเชื่อมต่อระหว่างบันไดกับโครงเหล็กที่คล้ายบันไดนะครับ ที่อยู่ด้านท้ายรถอีกเส้นหนึ่งนะฮะเชื่อมต่อกันเพื่อที่ยึดแผ่นแม็กแท็กไว้ด้านข้างรถนะครับ บางทีเอาไปยึดไว้บนแหลกหลังคาบางทีเวลาใช้ก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับถ้าอยู่ข้างล่างนี้เราสามารถ หยิบจับได้สะดวกนะครับอยู่ใกล้มือนะฮะแล้วก็ เพื่อความสวยงามด้วยครับบางคนก็ชอบอยากให้รถแบบดูเต็มๆดุดันหน่อยนะครับก็มาไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับเป็นกาดเป็นกันชนให้รถนะครับเป็นเหมือน roll bar นะครับ ด้านข้างก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วด้านล่างก็จะมีเป็น กันชนข้างอยู่แล้วครับทั้งสองข้างนะครับอันนี้ไว้เหยียบได้ครับ ไว้กันกระแทกได้ครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีภาพสวยๆให้ชมกันท้ายคลิปเช่นเดิมครับ ใครสนใจงานนะครับมีเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปครับมีรถอะไรเรามานำเสนอให้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ